ดรวิชิตอ่องละออนะครับเสิร์ฟความมันกันเป็นประจำ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสามคู่เอกวันนี้นะครับยอดขุนศึกแดงน้ำเงินอภิวัฒน์ อ้าว ขยับไปเรื่อยนะครับอภิวัฒน์นี่ไม่ต้องห่วงอะถ้าไม่ลงทุนนี่ถ้าไม่ ชกแต่ละครั้งนี่โดยมากมักจะแตกด้วยนะครับอภิวัฒน์
นะ เอาละครับยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิมครับทางด้านของอภิวัฒน์
ไม่ได้ครับ โอ้ยโดนหมัดหนึ่งสองครับแหมฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงครับ จะเตะพยายามจะบวกศอกคืนครับถีบซ้ายเอาไว้ครับ จิ้มซ้ายครับ
ดื้อตื้อตลอดเลยทีเดียว
นั่นแหละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของอภิวัฒน์ไล่แขนสอดแขนขึ้นไปครับ เอาละครับต้องล็อกแขนดีๆครับทางด้านของยอดขุนศึก
เนี่ยครับกลางเวทีเลยครับเตะขวามาครับไล่แขนอภิวัฒน์เอาไว้ครับ เหลี่ยมจัดทั้งคู่นะครับคู่นี้ครับ เพราะฉะนั้นนี่ขาที่ต้องตั้งให้แน่นครับฐานต้องมั่นคงครับมาฮุกซ้ายนำไปก่อนครับแทงขวาราคาเอาไว้ครับต่อยขวาลำตัวครับอภิวัฒน์ พยายามจะบังขวาของอภิวัฒน์เอาไว้นะครับยอดขุนศึกครับเอาละครับเร็วแล้วนะครับเจอฮุกซ้าย
เอาละครับถึงตัวได้อีกครั้งหนึ่งทางด้านของอภิวัฒน์ เนี่ยครับตั้งแขนครับพยายามจะหาเหลี่ยมตีนะครับ เนี่ยครับเด้งตีด้วยเข่าขวาครับ อาวุธเนียนตาครับ เกี่ยวได้นั่นแหละครับโค่นโคนขาแล้วครับทางด้านของอภิวัฒน์ ยอดขุนศึกใช้แขนขวาล็อกเอาไว้แล้วตั้งกำแพงหน้าตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ประสบการณ์เยอะพอการหมดยกที่สาม
เอาละครับตามต่อนะครับยกที่สี่ไฮไลท์ชี้ชะตาครับยอดขุนศึกกับ อภิวัฒน์ ไฟที่สองครับหลังจากที่เสมอกันมาแบบดุเดือดนะครับสจ วิชิตของเรานำมาขึ้นป้ายให้รีแมตช์กันใหม่ครับสจว่าวพัฒธรกับทีมงานผู้บริหารของมวยดีวิถีไทยครับเนี่ยครับให้กำลังใจอยู่หน้าจอทีวีนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตั้งการ์ดกันใหม่ปลอดภัยโควิดนะครับสู้ไปด้วยกันแล้วครับอย่าตื่นตระหนกนะครับอย่าตื่นตระหนก อย่าไปกลัวครับแต่ว่าต้องป้องกันตัวเองนะครับมาแล้วครับอยู่ที่วงในตีได้หรือไม่ได้
นะครับ โตโยต้าเคมอเตอร์สีบันไดสีลีน่าเสือสิบเอ็ดตัวแล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง แล้วก็อย่าลืมว่าลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์
ยัดขวานะครับพยายามยัดไส้ครับสายโต้จากอภิวัฒน์ครับ อ่าละครับยกป้องกันเอาไว้อภิวัฒน์ต้องเดินเร็วขึ้น
นั่นแหละครับแข้งซ้ายหน้าครับ ทางด้านของอภิวัฒน์เนี่ยครับ ยอดขุนศึกวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ เหน็บเข่าครับแลกเข่ากันคนละที่เอาแล้วครับศอกซ้ายมาดันออกไปครับ อาศัยจังหวะฉาบฉวยนะครับยอดขุนศึกไม่แลกไม่ปะทะด้วยนะครับ เนี่ยครับอภิวัฒน์ถึงตัวได้ ตีได้ไหมเข่าขวาเหน็บขึ้นไปแขนซ้ายขวางไว้ครับ แม่ เนี่ยครับพยายามจะสร้างจังหวะหาจังหวะแล้วครับอภิวัฒน์ ก็อย่างที่เรียนไปครับว่ารายนี้เด็กดื้อนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นค่อนข้างสูง
ไม่ได้อะพอยอคุณศึกแกนี่อ่ะเตะแล้วพับ ข้อไว้เลยอ่ะ ตีไม่ได้นะครับเนี่ยแก เหนียวบนไว้หมดอ่ะแกเห็นเห็นเนี่ยเสียไปอีกดอกหนึ่ง อภิวัฒน์ จอมลงทุน
ก็เน้นลูกละเอียดนะครับยอดขุนศึกครับ เนี่ยครับตีขวาตีซ้ายแกก็เนี่ยครับบังบังแล้วก็พยายามเล่นลูกละเอียดครับ เล่นคำโตครับเตะขวาครับขวาแล้วพับเก็บเอาไว้ครับตีเข่าขวาไปครับอภิวัฒน์ยัดขวามาครับขวาราคาแล้วยกซ้ายบังอีกทีหนึ่งโอ้โห ดูฮะความพริ้วของยอดขุนศึก อภิวัฒน์ก็สู้ดีเหลือเกินฮะ
นั่นแหละครับ ต่อยในทรงนะครับทางด้านของยอดขุนศึก ต่อยในทรงของตัวเองแต่ว่าอภิวัฒน์รายนี้เนี่ยครับ ดื้ออยู่แล้วนะครับ ยิ่งมากยกยิ่งเนี่ยครับยิ่งแรงนะครับเกาะในได้อีกครั้งหนึ่ง เข่าขวาเหน็บเข้าไป ยอดขุนศึกเนี่ยครับพลิกออกมาหมดยกชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับ
แล้วก็เสือสิบเอ็ดตัวด้วยโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมกันนี้นะครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับ
อ่ะบนเวทีตามต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายครับ แล้วก็ เรียนนักมวยหัวหน้าคณะทราบนะครับใครที่มีโปรแกรมการแข่งขันที่สนามมวยตะวันนะครับ
เอาละครับแฟนมวยครับยัดขวามาครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมฮะ เรากำลังต่อสู้กับเสือร้ายที่มองไม่เห็นครับเอาละครับบนเวทีตอนนี้ คนที่ชกก็ถือว่ามีบุญในระดับหนึ่งนะครับแม่ได้ชกแล้วจะได้ตังค์ครับ ตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับแม่พยายามนวดใหญ่เลยครับอภิวัฒน์
เนี่ยครับเป็นนักมวยที่โชคดีจริงครับมีอาชีพอีกแล้วครับสามหมื่นครับนี่ขนาดระบบปิดนะครับ อภิวัฒน์ยังได้อาชีพแต่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านได้หรือไม่ได้
พยายามจะตีขวานะครับแต่ว่ายอดขุนศึกยกซ้าย ไม่แลกไม่ประทานนะครับยอดขุนศึกยกนี้ครับยกซ้ายบัง
ศึกอภิวัฒน์ถีบซ้ายยัดเข้าไปเนี่ยครับหมัดขวามา ทุกนาทีมีความหมายนะครับ เนี่ยครับยังประมาทไม่ได้ครับศอกซ้ายมาดันเอาไว้ครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ก็ลงมือทำครับต่อยลำตัวครับแล้วก็ขึ้นบน เร็วต่อยซ้ายลำตัวดันออกครับดันออก แทงซ้ายครับหมัดซ้ายของอภิวัฒน์ครับ เตะขวาหมัดหนึ่งสอง ก็ยังยิ้มฮะก็ยังยิ้มได้ครับยิ้มสู้ครับนี่คือรอยยิ้มของนักสู้ครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถครับเนี่ยต่อยล่างแล้วขึ้นบน เตะซ้ายไปครับทั้งคุณแม่แล้วก็คุณเมียนี่มาเชียร์ที่มุมด้วยนะครับอภิวัฒน์มา หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย
สุนทรศรีบัวลาแล้วก็ดำเกิงมีศาสตร์นะครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของ ยอดขุนศึก มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับหลังจากที่เสมอกันมาแบบคาใจในไฟที่ผ่านมาบนเวทีครับยอดขุนศึกรับรางวัลพิเศษก่อนครับ
ก็รับรางวัลนะครับจากยาผงยาแผ่นยาน้ำบำรุงร่างกายตราเสือสิบเอ็ดตัว